ว้าสาวแตงโมเฮ็ดหยังวะ โอ้ยแม่งเอ้ยขี้
โอ้ยนอนตายอยู่หั่น
ลม เหนือล่องเข้าทำนองไกลออก
ไปเลย
ไปอั่นหาหน่อไม้ซอยได้ไป
หาหน่อไม้สิอีก
บ่ บ่มีแนวกินเที่ยงเด้อเนี่ยลุกไปไป
สิแตกแต่หน่อไม้เว้ย
เอาบ่ให้กินหน่อไม้ให้กินหญ้าคืองัวนี่ติ ว่าเจ้าลองกินมื้อให้แม่ซั่นน่ะ บ่ไปหาหน่อไม้นะลุกขึ้น มีโมน่ะ
คือบ่กินเอ็นกินหยังไปสั่น
มันบ่เป็นตาสิแตกเอ็นมันแห้ง ลุก ข้อยย้านน่ะ
โอ้ย เจ้าก็คือบ่ไปกับบักยัก จังหาหมัน
เอาแตงโมไปใส่ซั่นน่ะ
โอ้ยไปโลดข่อยคันข่อยคาย
ห่วย
ถือใบไผ่บ่ได้แพ้
จมหาสแต็กใส่สำนีไปเป็นหมู่ซื่อแหม
ไปโลดไปโลด แนวบ่มีเลียดมีหยัง
ชวนน้องกูก็ได้ใส่สำนีข้อยคันเนี่ยได้ผัวเฒ่า
สิอยากจะแตกแต่หน่อไม้เว้ย สิไปก็ไปโลดเป็นหยังมาหาสวนกูค้าน เอ้า
ไอ้เขย
ยังอีก
ยังอยู่
โอ้ย
ไอ้เขย
ยัง
คอยกินนอ
ฮะ
คอยกินนอ
ก็คือบ่กิน
เอาส่งให้คอยกินแน่
ฟังหยังก็เปิดกินรถเนาะเนาะ
เปิดอยู่ไส้
นออยู่ไสซั่น
นอมันก็อยู่กอกไผ่พุ่นตัว
ใช่บ่
คอยแม่นคอยอยากกินคอยสิเป็นคอยสิไปต้มแล้วก็เฮ็ดเจียวกะปิมาแล้วก็จ้ำแล้วก็กินหั่นนะไป
แซ่บเลยเนาะ
ลุก แซ่บ
อีหล่าอยากบ่
ก็อยากละเนาะ
อยากก็บ่อยากได้แหละเดี๋ยวอ้ายพาไป
ไปกันสันป้าลุกไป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 
ไปหานอวันนี้แม่เนาะติลิติลิติลิติ สำหรับน้องเมียคนสวยไอ้เขย เฮ็ดให้สุยางถวายชีวิตเลยติลิติลิติลิติ
มาแม่ ไป
เอา
เราบ่ไปไปมึงไปกับกูสองคนตัว
เอาก็บ่ได้คอยก่อน
เอาถ่ายอย่างเดียวเราไปซะบ่
เราไปอยู่เมื่อกี้คอยไปสวนเราเราบอกว่าเราไปอยู่
อ้าวมึงชวนมันไปบักกูชวนบ่ไปบักห้าเท่านี่แม่เนาะ
เอาโมโหเลยฮันนี่ฮันนี่เรายังมาแล้วเห็นบ่ล่ะ
โอ้ย มันยังมามามาคือหมาเนาะ กูชวนบ่ไปบักห่ามึง
ยังอีก โอ้ยจะมันมันเกิดมาจมเนาะ
ไปแม่ไอ้ขวยเจ้าไปก่อน
โอ้ยสู้กับมีดเด้อ เอาพ่อใหญ่ยันกับมีดเด้อ
เออว่าเจ้าของน่ะคือบ่ใส่
มันสายตาน่ะถีบแมงลงให้หน้าเด้ อุ้ย ไว้ขอยานแม่มาจับ ดึงแขนข่อยแด่
โอ้ยไปเถอะแม่
เอา
เฮ้ย
พี่ปอนแม่หมู่ย่านแม่หากินซีนกันน่ะ อ้ายมันคือฉุงแท้เอ้ย อ้าย เอออืมยกหาเสแตกยังก็หั่งซุหมานี่แม่
เอ้ยคอย
อิหยัง
ซอยคอยแน่ค่ะคอยสั้น
โอ้ยล่ะจับดีๆนะเดี๋ยวอ้ายจะไปซอย
ไม่แล้วโอ้ยเยอะแตกไอ้คอยซอยคอย
<laughs> จับดีๆ จับดีๆ
ไอ้คอยไอ้คอยอย่าหลัดกินสั้น เคย
โอ้ยอีหล่าปลอดภัยอยู่แล้ว
โอ้ย
เอ้ยโอ้ยไม่ต้องห่วงหันมีอายอยู่นี่รับรองว่าปลอดภัย ตินตินติน
ที่น้องกูเลยก็ค่อยจับที่กูมึงฝากบอกให้กูไปรถ
เออเออเออ
ทอง ซัวนะมึงเนี่ย
เออ
แหมบัดเมียเนี่ยก็ไปเลยแล้วแต่มันสิตายติบัดน้องเมียนี่โอ้โห ไปเยอะน้องคนสวยคนสวยหลังแบนกูจะสวยบ่เนี่ย
น้องเจ้าได้ล่ะ
แรงแบบนี้มันจะมีบ่ล่ะ
เอาไอ้เคยมาไหม
หืม
มาไหม โอ้ย
อีหยัง ปวด ปวดมึงบอกกูยังปวดมึงก็ไปให้แม่
เคย
กูขี่ก็ไปขี่ซะเนาะ
เป็นน้ำแน่
โอ้ย
อ๋อ
เออ
นี่นอนนี่
ไอ้เหลืองไปผู้เดียวได้แล้ว
มาไหมพ่อใหญ่นี่
กูก็สิหาอยู่ก่อนนี่ดิ
ไม่ มันมีได้เนี่ย เท่าหน้าหาตายยังหามึงไปหาทั้งหมดมึงจะหาได้นี่
อย่างเจ้าสิไปทางพุ่น
เออจะไปหากอนั่นพุ่นน่ะมันจะมีจะบอกกอนั้นหลายกว่านี่เขาจะไปหาทางพี่ไว้ไว้ มันจะไม่ได้สิแตกกินมาช่วยเนี่ย
กูไปอยู่แล้วขันทางนี่ ติลิติลิติลิตินอยู่ทางพี่
ว้าสาวใจงูเฮ็ดหยังวะ โอ้สาวใจงูเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ยแมงเอ้ยขี้ แมงเอ้ยขี้ใจงูก็แมงแค่วะ นี่ละต้องไปบอกพ่อยัน พ่อยัน
ไปกิมซุงยังมาใส่ทิศ
ถ้าไปหาน้องไอ้วะ
แมน
ข่อยยังเหงื่อละหลายไหม
ใส่
เหงื่อไหม ก่อนละก่อนละ
บ่ สิไปใส่แล้วนี่ สิเมื่อ
เออเนี่ยแล้ว
โอ้ยคือบ่หากันหลายคือบ่โอ้ พอได้วะ กอนี่ก็บ่มี โอ้บักห่านี่ตั๋วกูแท้ๆสิมีจั่งใดล่ะ ใส่วะ หึ แม่ง
<laughs> No, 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 no.
เหม็น ขี้ ว้า เออ
<laughs>
แม่มึงเอ้ย เอ้ยขี้ผู้ใดวะ บักห่ายักษ์ มึงเด้อต้องขี้บักปอบนี่คักๆไปใส่เงื้อน้ำฟันหัวมึงกันนะเออ เออ มึงว่าหาแม่มึงติ หาเอ้ยขี่ใส่บ่ขี่ไปขี่ใส่ก็ไป
บ่แม่นขี้ข่อยขี้แตงโม
ขี่แตงโม ใครแน่อันขี่แตงโม อืมบ่เหม็นตัวล่ะ <laughs> ไปเมียอามึง โอ้ใครแน่ขี่น้องเมีย อืมแต่แต่ขี่ก็หอมซำนี่อันอื่นสิหอมซำใดติลิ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 